ออกมาครบแก๊งสามช่าแล้วครับ
ายทั้งหมดเลย แล้วมาสามมีใส่นวมอีก
และวันนี้มีเป้าหมายด้วย
เฮ้ย
นี่กะมาหาเรื่องเลยนะเนี่ย
แต่เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่คุณจิ้งหรีดขาวครับอยู่ที่พี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณของเรา
ใครเฮ้ยนายไม่เกี่ยวนายถอยไปเลยไม่เกี่ยว เดี๋ยว
ไม่อะไรไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวมันต่อยบ้างตาแตกเลยเดี๋ยวก่อน
นี่นี่ผู้ชายตัวตัวก็แย่แล้วนี่ผู้หญิงนะครับ
เฮ้ย แล้วมาทำน้องเราทำไม
ไม่เอาพี่พี่
ทั้งไม้ทั้งมีดเลยอ่ะผมลุมเขาเขาคนเดียว
แล้ว เราไปรุมเขาด้วย
มาสิบกว่าคนลุมเขา
รุมเขาด้วย
อ้า
หน้าไม่อาย ยังมีหน้ามาทำน้องผมสะบักสะบอมอย่างนี้มานี่ดิ มาตัวตัวกับพี่ไหมน้อง
น่านมาถึงท้าจิ้งหรีดขาวต่อยเลยครับ
เอาต่อยตัวตัวไหมไม่กล้าหรอก
เฮ้ยนี่เขาผู้หญิงเราผู้ชายบ้าเปล่า
อ๋อนวมเหรอ
น่านรู้ทั้งรู้ครับ ว่าคุณสามารถไม่ยอมให้ทำร้ายผู้หญิงแล้ว
เจอของจริงแล้วเจอของจริงแล้ว
อย่างนี้เข้าทางครับ
เขาเขาผู้หญิงเราผู้ชายเราไปท้าเขาชกบ้าเปล่า
เจอพี่ชายหนูก่อน
เฮ้ย
ยุ่งอะไรอ่ะพี่ยุ่งอะไรอ่ะเฮ้ยความถูกต้องผู้ชายจะมาท้าผู้หญิงไปเอาเมียมาต่อยกับเขาไหม
เอาละเอาละ ไม่เลย
สามารถสอยไปก่อนแล้วหนึ่งดอกครับ
ไม่เกี่ยวกับคุณเกี่ยวคุณป่ะ มันเกี่ยวคุณไหมล่ะ
ถ้าถ้าจะต่อยกับผู้หญิงผมต้องเกี่ยวครับ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เขาผู้หญิงถ้าต่อยต่อยกับผมนี่ผมผู้ชาย
แม่ พี่พี่
ออกมานอกออกมานอกเลยกันนะ
ได้อ่ะ
แม่รับคำท้าอย่างนี้
ได้ไหม
ได้
เข้าทางครับคุณ
ยันไหม
ไม่หนีไม่หนีอยู่แล้วยืนแล้ว
สามารถเล่นด้วยอย่างนี้ หารู้ไหมเดี๋ยวตัวเองนั่นแหละจะถูกสามชาติเล่น
เฮ้ยพี่เป็นผม
แสดงว่าอย่างนี้แบบจะหาเรื่องกับเราแน่แล้ว
อ่า
หญิงไง
เป็นผมผมไม่ยอมหรอกนะเนี่ย
ต่อให้ผม ต่อยหน้าก่อนไหมสองที
วันนี้
ให้ให้เป็นทุนก่อนสองที
แกเตรียมมาถึงสามแผนด้วยกันครับแก๊งสามชา
กล้าเปล่า
ได้ได้
กะเล่นพี่มาศของเราแน่
ห้ามหลบนะเห็นเขาบอกว่าหลบไวด้วย
เดี๋ยวดูแผนที่หนึ่งเลยครับ
โอ้ยนักหลบเลย
ขอห้ามหลบด้วยเหรอ
อ่า
เอาล่ะมือเดียวเนี่ยหมัดเดียวเอาไหม
อ่า
ฮะ ให้ยับมาก่อนหนึ่งหมัดแล้วค่อยปล่อยสองหมัด
อ่า
อ่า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 เนี่ยยับเนี่ย
ปังก็ให้ครับ สองดอกครับ คนดูในห้องส่งเฮลั่นครับทุกคนหัวเราะกันหมดยกเว้นพี่มาศคนเดียวยังไม่รู้ตัว
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เสีย
ไปทีเดียวกันอีกทีจะได้หลบ
ไปเลย ทีเดียวเลย ไม่ต้องทำด้วยกันห้าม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 
เฮ้ยใครใครมาเคลียร์กันดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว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  คุณรังแกที่ไม่ได้ถ้าต่อยต้องต่อยเลยต่อยที่ไม่ต่อยเลยไม่ได้
ต่อย คุณมัน
มาเลยตอนนี้มาเลย
คุณหม่ำได้ทีครับเริ่มวนไปรอบๆแต่พี่มาศยังไม่รู้ตัว
ต่อยแล้วต่อยเลยต่อยแล้วหนีไม่ได้ต่อยแล้วห้ามหนี
มาเลยมาเลยสัญญาลูกผู้ชาย
คุณมัม คุณก็รู้ว่าสามารถนักชกหน้าหยก ใช่ไหม ชกชกมวยมากี่ปีแล้วหน้าไม่มีช้ำหล่อตลอดดูเลย
ไม่เคยแตกต่อยมวย
นี่ครับไม่เคยแตกพอเห็นตัวเองเท่านั้นแหละ คุณเท่งเพนก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย นักชกนายกของเราโดนครับแผนที่หนึ่งสำเร็จเดี๋ยวดูแผนต่อไป
เขามีแต่นักชกหน้าหยกนี่เหรอนักชกหน้าดำ
เฮ้ยถ้า
เอานวมมาเลยเอานวมมาเลยดีกว่า
ถ้าเล่นอย่างนี้บอกก่อนก็ได้ไม่ต้องแต่งหน้า เฮ้ยแต่งแล้วทำไมเนี่ยแต่งแล้วมาอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ยุติไม่ได้ยังไม่จบ
เฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอานวมมาเอานวมมาเคลียร์
เปลี่ยนนวม
เคลียร์
เอานวมมาเคลียร์
เปลี่ยนนวม เอาละถ้าถ้างั้นเนี่ยถ้างั้นเนี่ยเปลี่ยนกินนวมเลยไม่เปลี่ยนนวม
ไม่ได้ห้ามหนี
<laughs> มีล้อเลียนด้วยเดี๋ยวเจอแน่พี่หม่ำเดี๋ยว
ต่อยกันเลยไหมหนีอยู่แล้ววันนี้
ไม่หนีไม่หนี
เจอ
ไอ้เรื่องหาเรื่อง ถ้าใครหนีนะไอ้ตัวผู้ชาย